ที่เป็น คุณงามความดีที่ผ่านมามันยุบไปหมดแล้วคำสั่งนั้นยกเลิกไปแล้ว เอาพี่น้อง
พี่น้องข้าราชการที่รัก ท่านผู้ว่าที่เคารพ พี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนครับพี่น้องมาอยู่ด้านหลังครับ พี่น้องมาอยู่ด้านหลัง พี่น้องมาอยู่ด้านหลัง
โอ้ยลวดหนามเกี่ยว
พี่น้องครับ พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้นะครับ เราได้รับการต้อนรับแหมเป็นกำแพงเบอร์ลินเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ถ้าคิดว่า สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ รัฐบาลสั่งมา ผมก็ถือว่าน่าเศร้าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ในประวัติศาสตร์แล้ว ไม่เคยที่จะปฏิบัติอย่างนี้ พี่น้องข้าราชการที่รักครับ เราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พี่น้องก็คงจะรู้ นะครับว่า สิ่งที่รัฐบาลนี้ดำเนินการ ตั้งแต่การจาบจ้วงสถาบันนั้นเป็นที่รักของพวกเรา ตั้งแต่การออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ที่ล้างผิดให้คนโกงไปถึงปี 47 ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราจะยึดหลักการอะไร ถ้าเรายึดตัวบุคคล กับยึดหลักการในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ถ้าเรายึดหลักการก็หมายความว่าการออกหมายกฎหมายนิรโทษกรรมครั้งนี้พี่น้องประชาชนนั้นไม่ยอมรับอย่างยิ่งทำไมถึงไม่ยอมรับครับพี่น้องที่รักครับ เพราะประเด็นแรกต่อไปนี้ถ้าใครปฏิวัติรัฐประหาร ไม่มีความผิดเช่นนั้นเหรอ ต่อไปนี้ถ้าผู้ใดสั่งฆ่าประชาชนไม่มีความผิดเช่นนั้นเหรอ ต่อไปนี้ถ้าผู้ใดโกงกินประเทศไม่มีความผิดเช่นนั้นเหรอ